สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันในแมพ Enceladus but he real เรียกได้ว่าชื่อแบบโคตรอ่านยากเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดสรุปง่ายๆเลยนะฮะ แมพนี้เนี่ย มันคือแมพนี่คุยกับ Furry นั่นเองนะ ผมมาขี่คอมาได้ไงวะเนี่ย โอเค วันนี้เราไม่แบบไม่ค่อยจะน่ารอสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแมพมันก็น่าจะแบบอบอุ่นมากๆเลยนะ ก็ตรงของเขานะฮะจะเป็น Ai นะซึ่งเราก็สามารถคุยได้หลายอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นการพิมพ์ว่า hi ภาษาไทยเขาไม่รู้เรื่องนะ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวเดี๋ยวเอาภาษาอังกฤษก่อน hi อ้าวหญิงไม่ตอบเฉย โอเค ถ้าเกิดพิมพ์ hello พิมพ์ติดนะฮะ มันก็จะบอกว่า สวัสดี นายเป็นเพื่อนหรือเปล่าอ่ะ เรียกดูดูเป็นมิตรมากนะฮะ แล้วก็นอกจากการทักทายเนี่ยเราก็สามารถสั่งเขาได้ด้วยนะ อย่างเช่น นอน sleep นอนลงไป นี่เขาจะทำการแบบ <laughs> นอนแบบนี้เลยนะ เรียบร้อย หลับไปแล้วมีเสียงเอฟเฟกต์ด้วย อ๋อ แล้วก็ตรงนี้มีการแจ้งเตือนด้วยว่ากล่อง spawn แล้ว นี่คือกล่องเหรอ มันน่าจะมี item ใช่ไหมถ้าเกิดเราเปิดมาไหนลองดูหน่อยซิ โอ้เรามีโอริโอ loot กล่องนะฮะ พับจี จังหวะนี้โอริโอนี้นะฮะเราสามารถให้เขาได้นะ ใช่หรือไม่นั่นมันโอริโอหรือเปล่าวะตายอย่างดีอันนี้โอริโอเดี๋ยว <laughs> เดินไปไหนอันนี้เอาไป เอาอีกฉันต้องการมากกว่านี้อ่ะเอาอีกอันหนึ่งมีมากกว่านี้มาอีกไหมว้าวกินโคตรโจและตรงนี้มันคืออะไรเนี่ยนี่คือรีเป็นแบบครีมเฉยๆให้ได้ไหมเนี่ยนี่รียังจะขอเพิ่มอีกอ่าเป็นว่าเราหมดแล้วจังหวะนี้ก็เดี๋ยวเรามาทำการพิมพ์ command โอ้ยก็เดี๋ยวเรามาทำการพิมพ์ command อื่นกันบ้างดีกว่านะฮะคือเราสามารถเอ่อขึ้นคอเขาได้ด้วยนะแล้วก็เราสามารถนั่งหางได้ด้วยแล้วเขาก็บอกว่าเราจะไปที่ไหนกันเหรอไม่รู้ดิคือมันจะทำการเดินส่งไปเรื่อยนะเกิดเราแบบนั่งเนี่ยเอาละลองออกคำสั่งอื่นบ้างอย่างเช่นว่า sit นั่งไปนี่โคตรเป็นมิตรนะแต่มันมีประโยคนึงที่เรียกได้ว่าเราไม่ควรจะใช้อย่างยิ่งเลยนะฮะเพราะฉะนั้นเราจะแบบอยู่ไกลๆเขาก่อนนะแล้วก็พิมพ์ไปว่า bad แย่ bad พิมพ์ไป ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นใช่ไหมโอ้ตาเขาเหลืองแล้วไม่นะจังหวะนี้เขาแบบแปลงร่างแล้วนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นเอล enceladus มันชื่ออะไรวะเอ่อหนีแป๊บหนึ่งโอ้โห bad คำเดียวเองใจเย็นพี่โอ้โอ้เขามาแล้วเขามาแล้วเขาจะทำอะไรเลยไหมถ้าเกิดเราโดนโอ้โหแกจะต้องเสียใจโคตรแบบ berserk อ่าปกติเลยใช่ไหมตายไปแล้วเมื่อกี้พี่โอเคพี่น่ารักเหมือนเดิมแล้วแล้วก็นอกจากเมื่อกี้นะฮะเราก็สามารถพิมพ์คำว่า spooky ได้เพื่อทำการเปลี่ยนบรรยากาศรอบๆเนี่ยกลายเป็นแบบเกม horror นะ spooky spooky ขอร้องไม่เข้าใจเหรอเมื่อกี้หรือว่าอยู่ไกลเกิน spooky โอ้เรียบร้อย ตกใจหมดเสียงเป็ดยังดังอ่ะ โอ้เพลงมาแล้วไม่นะเพลงลิขสิทธิ์
เออ
เดี๋ยวเราลองมาพิมพ์แบบภาษาแปลกๆกันบ้างเผื่อเขาจะเข้าใจนะฮะเอออย่างแรกเลยอามูกุสรู้จักไหมอามูกุสเข้าใจบอเหมือนจะไม่เข้าใจอ้าวเดี๋ยวอาอามูกุสไม่เข้าใจเออเงินเงินหนึ่งหมื่นอยู่อยู่ไหน รู้จักรู้ไหม enceladus enceladus สักอย่างโอเคไม่รู้เอาเป็นว่าเออตามแบบดีกว่านะฮะพิมพ์ตามปกตินะภาษาอังกฤษก็อีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือ hug นะอันนี้เป็นอะไรที่แบบน่ารักสุดเลยก็คือนี่ hug กอดหน่อยโอเคนี่จะไปกอดแบบนี้เลยพูดแบบอบอุ่นโอ้แล้วก็ไอ้ตรงนี้มีชาด้วยนะเราสามารถเอาชาให้เขาได้ได้ใช่ไหมอ่าลองดูหยิบแก้วมาเอามันให้สำเร็จรูปไปเหรอเอาไหมพี่ enceladus เอาไปแก้วชาชาสำหรับฉันเหรอฉันหมายถึงว่าทำไมจะไม่ล่ะก็คือสรุปว่าคือกินเข้าไปนะฮะเรียบร้อยได้แก้วเปล่าไปแล้วเอาแก้วไปทิ้งใช่ไหมเอ่ยตรงนี้คืออะไรอ่ะสำหรับ craft item ได้น่าสนใจดีแฮะแล้วก็ตรงนี้คือ touch me temporary offline อะไรสักอย่างหนึ่งช่างมันแล้วกันแล้วก็เหมือนเกมนี้มันจะมีแบบแบบว่า obby อยู่นะเดี๋ยวเราลองทำการแบบปีน obby กันนะฮะจังหวะนี้นี่มันไม่ใช่เกมน่ารักนะนี่คือ Mission Impossible ตือดืดตือดืดดืดตืดตือดืดดืดอือหือโคตรอ่อยโอเคช่างมันแล้วกันและนอกจากการคุยกับตัวเขานะครับมันก็จะมีโค้ดที่เราสามารถใส่ได้ด้วยนะเดี๋ยวผมลองใส่โค้ดหนึ่งดูเดี๋ยวไปหาในวิกิแป๊บหนึ่งโค้ดที่น่าสนใจที่สุดนะฮะน่าจะเป็นอันนี้นะก็คือ Winter Wonderland เป็นโค้ดที่ something นะฮะกด redeem ไปนะนี่เราได้แบบหมวก Winter มาเราสามารถเอาไปใส่ให้เขาได้ใช่ไหมเป็นแบบชุด Winter หรือเปล่าไหนลองดูเอาไปโอ้นี่เป็นหมวกเฉยๆโคตรเท่อ๋อแล้วก็ที่จริงนะฮะตอนเราอยู่บนหัวเขาเนี่ยเราสามารถเออลูบหัวเขาได้ด้วยนะโดยการหยิบมือมาแล้วก็กดที่ตัวเขานี่สามารถลูบได้โคตร cute อะเมื่อกี้มีการหูเด้งด้วยนะ แบบว่าหูระดับ dynamic และนี่คือกล่องอะไรเนี่ยทำไมสีแปลกๆไม่ใช่สีดำฮะมีเลเซอร์มีแว่นมี rainbow rainbow ไม่ทำอะไรไม่รู้แต่ว่าแว่นเอาไปใส่ได้เหรอหรือเปล่าโอ้เดี๋ยว ใส่ได้ด้วยใส่เข้าไปนี่โคตรเท่เดี๋ยวเราก็สามารถเอาเลเซอร์ไปแบบชี้ให้เขาเดินไปได้ใช่ไหมหรือยังไงชี้ please ฮัลโหลเบอร์ส่วนตรงนี้ก็เป็นพวก leaderboard แล้วก็ Oreo อีกแล้วและต้องใช้เงิน ยี่สิบบาทในการซื้อเป็น อาร์ จี บี Oreo อาร์ จี บี Oreo มันต่างกับ Oreo ปกติยังไง ไม่รู้ลองซื้อดู กินไหม enceladus Oreo แบบ อาร์ จี บี นี่เห็นอย่างไกลอ่ะเอาไปโอริโอกินเข้าไปนั่นมันเป็นโอริโอที่อร่อยมากเลยนะฉันหมายถึงว่ามันก็อร่อยหมดแหละ แล้วก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูความลับอย่างหนึ่งในแบบนี้นะฮะก็คือการไปหาพี่สาวของ enceladus นั่นเองนะก็ไปกันเลยโดยเขาก็จะอยู่ตรงนี้ก็คือเราสามารถลงไปได้ชุบแล้วมันจะเป็นแบบ puzzle สักอย่างหนึ่งนะฮะที่ดูสุดยอดมากๆเลยนะโดยรหัสเนี่ยก็คือให้กด A B แล้วก็แดงส้มจากนั้นกดสีดำนะฮะ ชึบนี่ แล้วมันจะมีประตู portal ออกมานะทำการเข้าไปได้เลยเราจะไปหาพี่สาวของเขากันไม่รู้ว่ามันพี่สาวหรือน้องสาวนะมันแบบว่าเขียนว่า sister ในวิกิ และตรงหน้าโหลดมีการบอกลาด้วยนะ <laughs> เตรียมจะแบบมุ้งมิ้งไปไหนวะเนี่ย เอาละมากันเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับมิติอีกมิติอีกนะโดยมันจะเป็นแบบ puzzle อะไรประมาณนี้โดย อย่างแรกนะฮะคือถ้าเกิดเป็นประตูแรกเนี่ยเราน่าจะต้องทำให้สองอันเนี่ยเป็นสองอันขวานะฮะเป็นแบบสีอะไรก็ได้ใช่ไหมใช่ ส่วนอันซ้ายคือปล่อยมันแล้วก็ตรงนี้น่าจะเปลี่ยนสองอันหรือเปล่า ใช่ไหมบอกฉันทีว่ามันใช่ เอ่อคงไม่ใช่เดี๋ยวผมลืม โอเคคือให้อันขวานะฮะเป็นสีขาวส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นสีอะไรก็ได้นะ <laughs> กว่าจะรู้เรื่องเอาละแล้วก็แต่สุดท้ายนะฮะจะค่อนข้างแบบดูเยอะมากเลยนะแต่ว่าที่จริงเนี่ยเราก็แค่ทำตรงนี้นะฮะกลายเป็นสีเหลือแค่ตรงนี้เป็นสีขาวที่เดียวก็คือที่เหลือเนี่ยเป็นสีให้หมดเลยบ้องให้หมด แล้วก็เรียบร้อยเปิดประตูมานี่คือประตูสุดท้ายนะฮะนี่คือ sister ของเอลเอล enceladus นะ <laughs> ลืมชื่อมันเอาล่ะ สวัสดีครับเจ๊ Hi อะไรทำให้แกคู่ควรกับคำนั้นเนี่ย <laughs> โคตร hardcore อ่าลอง hello บ้างเขาจะตอบว่าอะไรดี ฉันไม่คุยกับคนแบบแกหรอกโอ้ แล้วถ้าเกิดเราลองพิมพ์ว่าโอริโอจะเกิดอะไรขึ้นโอริโอ ไม่ไม่มีการตอบสนองจากเลขหมายที่ท่านเรียก hug ได้ไหม ไม่แล้วถ้าแกพยายามนะฉันจะข่วนหน้าแกเลย โอ้ โหนะจังหวะนี้คือเจ๊แกเนี่ยไม่คุยกับใครเลยนะเรียกได้ว่าเป็นสาวโหดของแท้ก็ไปกันเลยดีกว่าไปหาแบบ enceladus ก็ได้ไปออกประตูมิติ และอันที่จริงนะฮะมันมีโอกาสนะที่ถ้าเกิดเราพิมพ์ bad ไปรัวๆเนี่ยมันจะมีโอกาสที่เขาจะไม่แปลงร่างแต่ว่าเขาจะแบบร้องไห้แทนมาดูกันว่าเขาจะ เราจะทำให้เขาร้องได้ไหม <laughs> ผมอยู่ที่ปลอดภัยแล้วตรงนี้ผมอยู่ high ground แน่ใจก็มาดิ bad ร้องไหมโอ้ไม่ร้องแต่ว่าแปลงร่างเป็นปีศาจนะจังหวะนี้แต่ผมปลอดภัยไม่กลัว bad
Five minutes later.
หรือที่จริงเราจะพิมพ์ว่า bad boy ก็ได้นะ bad boy เลิกแปลงร่างเถอะขอร้องผมอยากเห็นพี่ร้องไห้แล้วไม่หยุดแปลงร่างเลย เอาเป็นว่าอีกวิธีหนึ่งนะฮะก็คือเราเนี่ยไม่ต้องทำการคุยกับเขาเลยนะและเดี๋ยวมันจะมีครั้งหนึ่งก็จะบอกว่านายไม่อยู่ที่นี่สินะแล้วเขาก็จะเริ่มร้องนะฮะเอาเป็นว่าไปนะผมแบบหลบและจังหวะนี้ไม่คุยด้วย โอ้มีการแบบตัดพ้อด้วยฉันเหงาวะเนี่ย <laughs> หนีไปหนีมา ร้องไห้สักทีเหนื่อยแล้ว อะไรคือชีวิตถ้าไม่มีโอริโอชอบโอริโอขนาดนั้นเลยอ่ะ
One eternity later.
เออคือผมทำการรอมาประมาณเออสิบนาทีนะคือมันไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยสงสัยว่าจะต้องรอนานมากๆนะฮะหรือไม่ก็เออพิมพ์แบทอาจจะไวกว่านะแต่ช่างมันละกัน ก็โดยสรุปสำหรับวันนี้นะฮะมันก็ถือว่าเป็นแมปที่สนุกพอสมควรเลยนะคือนอกจากการมาคุยกับไอตัว enceladus นะฮะมันก็มีแบบความลับอะไรต่างๆที่ค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะสำหรับแบบนี้แล้วเราก็สามารถคุยประโยคอื่นเขาได้อีกมั้งแต่ผมไม่รู้นะฮะผมรู้แค่แบบประโยคพวกนี้นะแล้วก็อันที่จริงนะฮะคือคนที่ขอให้ผมเล่นแบบนี้เนี่ยมาประมาณแบบหลายเดือนแล้วนะแต่ผมเพิ่งมาเพราะว่าแบบผมไม่ชัวร์ว่ามันจะมีคอนเทนต์ที่ผมทำได้นะแต่สุดท้ายมันก็ลากมาแปดนาทีได้นะฮะเล็กเดียวสุดยอดมากจริงๆนะขอบคุณสำหรับเงินทุกคนที่ดูโฆษณาในคลิปนี้นะฮะโอเคก็ สำหรับวันนี้นะฮะขอลาไปก่อนแล้วกันนะบ๊ายบาย